ชีวิตเป็นยังไงหลังการประกวดเนี่ยฮะ
ยุ่งค่ะ ยุ่งทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ลง <laughs> ลงจากเครื่องจากเอลซัลวาดอร์คือทุกวันค่ะ เต็มที่
ดูนะฮะตอนที่เธอกลับมาโอ้โหคนไทย
เอาอันนี้ตอนที่ไปค่ะ
อันนี้ตอนที่ไ
เอาตอนนี้ตอนตอนต่อนนี้
ใช
ป
ตอนไปอ่า
ตอนที่ไปส่งที่สนาม
อือหื
ว้า
บิน
อ
ว
วันนั้นพยายามไม่ร้องไห้ด้วย
อือหือ
<laughs> นะครับก็คงจะต้องเหนื่อยกันอีกอีกนานเห็นบอกว่าการเป็น ตำแหน่ง Miss Universe หรือรอง Miss Universe เนี่ยต้องทำงานทั้งปีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆอืมการที่เราเป็น Miss Universe ของประเทศของเราเรามีหน้าที่ที่ span หนึ่งปีอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม ต้องเดินทางไปประเทศอื่นๆบ้างไหม
อือหือ
สำหรับ Miss Universe Thailand ถ้ามีงานเข้าก็ก็ได้เดินทางค่ะ แต่ว่าส่วนมากหน้าที่จะอยู่ที่ไทยค่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อ ครับโอ้โหงานเยอะ
งานเยอะเห็นบอกว่าเยอะจนมีเวลาพักผ่อนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
บางเอาเหรอ
บางวัน
บางวันได้นอนชั่วโมงนึงเหรอ
บาง บางครั้งค่ะแล้วแต่งานแล้วก็แล้วแต่วันต่อไปว่างานกี่โมงค่ะ แต่ว่าสั้นที่สุดคือชั่วโมงชั่วโมงครึ่งค่ะไปไปต่อผมไปทำผมแล้วก็กลับมาถึงบ้านแต่งหน้าไปงานต่อไป
โอ้โห
งาน
ค่ะ
อือ
ต่อเลย
ใช
หือ่
ค่ะ
ไม่ได้นอนเลย <laughs> มัน ไม่ไม่ได้นอนหรอก
power nap power nap <laughs>
อ่ะ
ไอ้คือนอนหลับตาเฉยๆแต่
อืม
ใช่จริงๆแอนเป็นคนที่นอนหลับง่ายมากค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยด้วยหรือว่าทำงานหนักทั้งวันแล้วแบบหลับตาคือน็อกไปเลยเวลาไหนก็ได้
หลับ โอ้
โอ้ดีจังเลย
ขึ้นขึ้นรถแล้วได้ได้หลับไหม
ได้ค่ะได้ตอนเช้าถ้าต้องตื่นแต่เช้าก็โอเคอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านู่นนี่ หลับเดินทางไปงานโอเคตื่น
โอ้
อืม
ทำงานกลับมาได้หลับ
อือหือ
โชคดีมากโชคดีมากแต่งหน้าเองอะไรเองเหรอครับทุกวันนี้เอาเอาทุกวันนี้ก่อน
ทุกวันนี้มีทีมแต่งหน้าทำผมให้ค่ะมีทีมแอนที่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้อยู่แล้วแต่ตอนที่ไปประกวดที่เอลซัลวาดอร์เรามี
อืม
lookbook ที่เป็นเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วที่ทีมดู อ่าแต่ว่าแต่งหน้าทำผมทำเองค่ะ
อือหือ
แต่หน้าทำผมทำเอง
สุดยอดแล้วสวยเลยแบบสวยฉ่ำเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ
อ๋อแต่หมายถึงตอนเนี้ยมีทีมแล้วพอกลับมาทีมก็ดูแลเลย
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะโชคดีที่มีทีมที่เก่งแล้วก็ดูแลดีแล้วก็ในเรื่องของแต่งหน้าทำผมคือรู้โครงหน้าแล้วก็รู้ว่าเฟรมของแอนเหมาะกับสไตล์แบบไหน
อืม
ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าแบคทีเรียจากหมอนคือภัยร้ายใกล้ตัวซึ่งการที่เราไม่ซักหมอนหรือว่าไม่ทำความสะอาดเกินเจ็ดวันจะทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียและมีค่าความสกปรกจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้เกิดผดผื่นภูมิแพ้สิวเรื้อรังผมร่วง ถึงกับศีรษะล้านถาวรกันเลยทีเดียว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำไวรัสแบคผ้ากั้นหมอนป้องกันยับยั้งสลายไวรัสและแบคทีเรีย ผลิตออกมาสำหรับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะ เพราะไวรัสแบคผลิตจากเทคโนโลยีนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ใช้เทคนิควิธีการฝังเข้าไปในเส้นใยไม่ใช่การเคลือบแบบทั่วไป สลายกลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะซักสักกี่ครั้ง ประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของผดผื่นภูมิแพ้ สิวเรื้อรัง และศีรษะล้านถาวร ก็ยังทำงานได้อยู่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่ชมรายการตีสิบเดย์เท่านั้นนะฮะในวันนี้ปกติราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นในวันนี้เราขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ โดยการกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันห้าห้าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับและรอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่แล้วรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับท่านที่สนใจก็เข้าไปที่ไลน์ได้ครับที่ แอท ไวรัสแบ็ก หนึ่งศูนย์ ได้เลยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยการกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันห้าห้าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ และรอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่แล้วรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ
หมดปัญหากังวลใจไวรัสและแบคทีเรียที่สะสมตามหมอน ลองเปลี่ยนมาใช้ผ้ากั้นหมอนไวรัสแบค